วิธีทำเงินกับอินดีมทำแบบนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ กุ้งนางสมใจวงเมฆค่ะ วันนี้นะคะทุกคน กุ้งกำลังจะมาบอกทุกคนว่า ถ้าใครอยากทำรายได้กับอินดีมวันนี้กุ้งมีสูตรมาบอกนะคะ นั่นก็คือ 1 2 3 ค่ะนะคะ ซึ่งบอกเลยว่าไม่ยากเลยนะคะทุกคนนะ บางคนนะคะอาจจะบอกว่าตัวเองนะคะไม่มีเวลานะคะ ไม่เก่งออนไลน์นะคะ ไม่มีเงินนะคะ ตัวกุ้งเองเริ่มต้นกับธุรกิจนี้ตอนไม่มีเงินเลยค่ะ และก็ไม่มีเวลาด้วยนะคะ แต่ในเมื่อเราตั้งใจนะคะ และอยากที่จะมีรายได้กับธุรกิจนี้ค่ะ เราจะหาวิธีเริ่มของเราเองนะคะ และวันนี้กุ้งจะมาบอกวิธีในการเริ่มแบบง่ายๆค่ะ เรามีแค่ 1 2 3 นะคะ 1 ก็คือตัวคุณเองนะคะ เลือกซื้อสินค้าในแพ็กเกจที่คุณจะเริ่มให้ได้นะคะ มีแพ็กเกจให้คุณเลือกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ตามกำลังที่คุณสามารถเริ่มต้นได้นะคะ อันนี้คือเริ่มแล้วค่ะนะคะ 2 ก็คือนะคะ ประชาสัมพันธ์ออกไปค่ะทุกคนนะ แค่ 2 คนที่อยากสำเร็จไปกับเรานะคะ ซ้าย 1 ขวา 1 นะคะ อันนี้เสร็จไป 2 ข้อแล้วค่ะนะคะ ส่วนข้อที่ 3 นั้นก็คือตามให้คน 2 คนนะคะทำแบบเดียวกับเราเลย นี่คือสูตรนะคะที่สามารถเริ่มต้นทำได้ง่ายนะคะ และถ้าทุกคนบอกว่าไม่เก่งออนไลน์นะคะ ไม่เก่งอะไรเลย ไม่มีความรู้อะไรเลยนะคะ ตรงนั้นนะคะ กุ้งบอกเลยว่าทุกคนไม่ต้องกังวลไปนะคะ เพราะว่าตัวกุ้งเองนะคะ เก่งนะคะ บอกเลยสามารถสอนให้ทุกคนเป็นได้นะคะ ไม่ว่าจะทำเพจยิงแอดนะคะ ตัดต่อภาพนะคะ หรืออะไรก็ตามที่จะเป็นช่องทางให้เราประชาสัมพันธ์นะคะ ตรงนี้นะคะ ใครนะคะอยากที่จะเริ่มกับอินดีมนะคะ อยากมีรายได้กับอินดีมนะคะ หรือสนใจนะคะ ทักแชทกุ้งมาได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ